พี่ชูคิดว่าเวลาที่เรามีคน toxic เนี่ยค่ะเราคงจะต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะบริหารจัดการเขาอย่างไรใช่ไหมคะแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราทุกคนนะคะว่าการบริหารจัดการแรงงานในองค์กรบ้านเราเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราคงจะต้องนึกถึงสิ่งที่เรียกว่า governance นะคะหรือว่าธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ ถ้าเราไม่อยากจะให้เขาอยู่ในองค์กรเราคงจะต้องหาเหตุผลให้ได้ก่อนนะคะว่าคำว่า toxic ที่เราคิดถึงเนี่ยมันคือเรื่องของอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นคำแนะนำสั้นๆของพี่พี่ชูอยากให้พวกเรามุ่งเน้นไปที่เรื่องของดูในสิ่งที่เขาจะต้องมอบนะคะในมิติของการทำงานต่างๆนะคะแล้วก็ใช้ตัวนั้นเป็นตัวชี้วัดในการบอกเขาว่าเขาเหมาะกับองค์กรหรือไม่หรือขณะเดียวกันเราควรจะต้องพูดคุยกับเขานะคะว่าจริงๆแล้วเขามีปัญหาอะไรที่ทำให้เขามีพฤติกรรมหรือว่ามีการแสดงออกหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นพิษกับองค์กรค่ะแต่ถ้าท้ายสุดจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าน่าจะไปต่อกันไม่ได้พี่ชูว่าจะบริหารจัดการอย่างไรขอให้บริหารจัดการแบบที่มันถูกต้องทำตามธรรมาภิบาลถูกต้องตามกฎระเบียบที่ควรจะเป็นนะคะเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงค่ะรวมทั้งเป็นการบริหารจัดการพนักงานแบบที่เราเรียกว่ามี mutual respect ซึ่งกันและกันนะคะ